กินได้ กินไม่ได้ กินได้ก็กิน
กินไม่ได้ก็เททิ้งไปสิ
สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ผลไม้ fruit spread และน้ำเชื่อมแต่งกลิ่นตราเนเจอร์เทส
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม กลับมาพบกับนานาในรายการกินได้ก็กินนะคะ ทุกวันจันทร์เวลาบ่ายสามโมงครึ่งทาง Workpoint ที วี หมายเลข ยี่สิบสาม แน่นอนค่ะคุณผู้ชม ทุกสัปดาห์เนี่ยนานาก็มีเคล็ดลับงานครัวดีๆมาฝากคุณผู้ชม สัปดาห์นี้ก็เช่นกันค่ะ ตรงหน้านานาจะเป็นเสาวรส หลายคนชอบรับประทานมาก เพราะว่าเสาวรสสดแช่เย็นๆ ผ่าออกมาโรยเกลือใส่น้ำผึ้งหน่อยเนี่ย ทานสดๆชื่นใจมากแต่หลายครั้งเนี่ยนะคะ ซื้อมาเสร็จแล้วเนี่ย ทานไม่ทันเสาวรสของเราขึ้นราซะก่อน เพราะฉะนั้นเนี่ยแทนที่จะได้รับประทานเราก็เสียเราก็ต้องทิ้งไป วันนี้นานามีเคล็ดลับในการเก็บเสาวรสสดมาฝากคุณผู้ชมกันค่ะ อุปกรณ์ของเราวันนี้ในการเก็บเสาวรสเนี่ยนะคะ ก็มี พิมพ์น้ำแข็ง แล้วก็มีช้อน แล้วก็มีมีด เท่านี้เองคุณผู้ชม เราจะได้เสาวรสมาใช่ไหมคะ เวลาซื้อมาทีเราซื้อยกกิโลอย่างเงี้ย เรารู้อยู่แล้วว่า ทานไม่ทันแน่ๆ ก็เก็บส่วนหนึ่งเอาไว้ทานสด อีกส่วนหนึ่งที่จะเอามาเก็บเนี่ยนะคะ เราก็เอามีดปลายแหลมเจาะลงไปแบบนี้ จากนั้นเนี่ยคุณจะมี เสาวรสอย่างเงี้ย หลังจากนั้นคุณก็เอาพิมพ์น้ำแข็งของคุณเนี่ยนะคะมา ตักเจ้าเสาวรสของเราเนี่ยนะ ใส่ลงไปในพิมพ์น้ำแข็งเลยส่วนตัวเนี่ยนะคะ ถ้าเวลาซื้อเสาวรสสดมาเนี่ย นานาก็ชอบเอามาทำแบบนี้ เพราะว่า อย่างน้อยเนี่ยเสาวรสแช่แข็งตรงนี้เป็นเสาวรส หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เราไม่ได้ใส่น้ำเชื่อมหรือสารให้ความหวานใดๆลงไปในนี้เลย หลังจากได้ตรงนี้เสร็จปุ๊บ เราจะใส่ลงไปจนกระทั่งเต็ม แล้วก็นำเข้าช่องแช่แข็งจนกระทั่งแข็งตัวค่ะ พิมพ์น้ำแข็งเล็กใหญ่ไม่มีปัญหาเลย แต่หลังจากเราเก็บเขาเสร็จแล้วใช่ไหม พอเขาแข็งแล้วอะเราก็เอาออกมาใส่ถุงซิปล็อก เขียนหน้าถุงนะคะ ว่ามันคืออะไร เขียนวันที่ที่เราบรรจุ ว่าเราบรรจุเขาในวันที่เท่าไหร่ เราก็จะได้เจ้าเสาวรสแช่แข็งของเราเก็บไว้ทำอาหารได้ วันนี้นานาจะเอาเสาวรสแช่แข็งแบบนี้ค่ะ มาปั่นกับมะม่วงเป็นเสาวรสมะม่วงปั่นกัน ส่วนตัวจะชอบตักให้เขาดูพูนๆหน่อย อยู่บ้านก็ทำสมูทตี้หน้าตาเหมือนไปทานตามร้านคาเฟ่ได้เหมือนกันนะ จากนั้น เนื้อมะม่วง หั่นเต๋า คุณจะใช้แบบแช่แข็งก็ได้ หรือคุณจะเอามะม่วงสุก มาหั่นก็ได้ สุดท้ายนะคะ มันต้องเพิ่มสีเขียวนิดนึงอ่ะแบบนี้โอเค เรียบร้อยแล้วค่ะเสาวรสกับมะม่วงปั่น
อร่อยทำง่ายได้คุณค่ากับน้ำมันพืชตรามรกต วันนี้เรามีเมนูพิซซ่าโทสต์มาฝากกันค่ะ เริ่มจากใส่น้ำมันถั่วเหลืองตรามรกตลงในภาชนะ นำขึ้นตั้งไฟ ใส่พริกฝรั่งสามสีลงผัดจนมีกลิ่นหอม ใส่เห็ดออรินจิและไส้กรอกผัดให้เข้ากัน ปรุงรสด้วยออริกาโนแห้ง เกลือป่นเสริมไอโอดีนและพริกไทยป่น ผัดให้เข้ากันอีกครั้ง แล้วปิดไฟพักไว้ให้เย็น เตรียมไว้ค่ะ นำส่วนผสมที่พักไว้จนเย็นลงในอ่างผสม ใส่ไข่ไก่ คนผสมให้เข้ากัน เตรียมไว้ วางขนมปังโทสต์ลงบนภาชนะ ใช้มีดกรีดขอบขนมปังทั้งสี่ด้านให้เป็นช่องสี่เหลี่ยม นำเนื้อขนมปังออก เตรียมไว้ จากนั้นใส่น้ำมันถั่วเหลืองตรามรกตลงในกระทะ นำขึ้นตั้งไฟพอร้อน วางขอบขนมปังโทสต์ลงบนกระทะ ตักส่วนผสมไส้ที่เตรียมไว้ในช่องให้เต็ม วางเชดดาร์ชีสแผ่นทับด้านบน หยอดหน้าด้วยซอสมะเขือเทศ วางเนื้อขนมปังที่เตรียมไว้ วางทับอีกที ใช้ตะหลิวกดให้ติดกัน ใส่เนยสดชนิดเค็ม จีให้กรอบทั้งสองด้าน จัดพิซซ่าโทสต์ใส่ภาชนะ พร้อมเสิร์ฟแล้วล่ะค่ะ ช่วงอร่อยง่ายได้ใจสนับสนุนโดยโลโบ ช่วงอร่อยง่ายได้ใจวันนี้เรามีเมนูทะเลถังมาฝากค่ะ ใส่เนยสดชนิดเค็มลงในกระทะ นำขึ้นตั้งไฟพอร้อน ใส่กระเทียม ผัดจนมีกลิ่นหอม ใส่ซอสมะเขือเทศและผงหมักไก่ Spicy Big Wing ตราโลโบ ผัดให้เข้ากัน เติมนมข้นจืด ผัดให้เข้ากันอีกครั้งแล้วปิดไฟ ใส่ข้าวโพดต้มสุกตามด้วยกุ้งลวก ปลาหมึกลวก หอยแมลงภู่นิวซีแลนด์ลวก คลุกเคล้าให้เข้ากัน เททะเลถังลงในกระดาษไขรองอาหาร ตกแต่งด้วยช่อพาสลีย์ พร้อมเสิร์ฟค่ะ เพียงแค่นี้ก็พร้อมรับประทานแล้วค่ะกับเมนูทะเลถัง มีจำหน่ายแล้ววันนี้ที่ ไลน์ แอด โลโบ Shopee Lazada เจ ดี Central และ ดับเบิลยู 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 ดอท โลโบ ดอท ซีโอ ดอท ที เอช
กินได้ก็กิน
กินไม่ได้ก็เททิ้งไปสิ
จอรอรับความสุข พร้อมความสนุกกับตอนใหม่ช่วงเวลา หกโมงเย็นและ หนึ่งทุ่มทุกวันตลอดเดือนกันยายน วันจันทร์ถึงศุกร์ หกโมงเย็น เวทีที่จะทำให้คุณหมดหนี้ด้วยความสามารถของตัวเองกับไม่หมดหนี้นักร้องนำโชค วันเสาร์ หกโมงเย็น รายการที่จะทำให้ทุกคนได้มีโอกาสทำตามความฝัน สู่การเป็นศิลปินคุณภาพในไมค์ทองคำเก้า วันอาทิตย์ หกโมงเย็น บทพิสูจน์ของเส้นทางนักร้องที่ต้องมาประชันกันบนเวทีแห่งนี้ในเพชรตัดเพชรซีซั่นสอง วันจันทร์ถึงศุกร์หนึ่งทุ่ม การแข่งขันเพื่อค้นหาตัวเลขปริศนาว่าตัวเลขใดที่จะทำให้คุณเป็นผู้ชนะในเลขเข้าวิน อยู่บ้านด้วยกันสุขสนุกทุกวันที่ช่อง Workpoint
เตรียมตัวให้พร้อมกับครั้งแรกของแบมแบม ในฐานะศิลปินเดี่ยวแบบเต็มตัวในแบมแบม The First Premium Live Ribbon จะเต็มความสุข ความสนุก ความสดใส ให้เราได้ใกล้กันมากขึ้น พร้อมกับโชว์ที่ตั้งใจเตรียมมาเพื่อแฟนคลับทุกคน ในรูปแบบออนไลน์ไลฟ์จำหน่ายบัตรพร้อมกันที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ทุกสาขา แล้วมาพบกันพี่มุกนะ
กันยายนนี้ช่อง Workpoint จัดเต็มรายการใหม่พร้อมส่งตรงความสนุกครบรสถึงบ้านคุณ วันจันทร์เวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีการกลับมาอย่างยิ่งใหญ่ของเวทีการประกวดเพื่อเฟ้นหาแรปเปอร์สายเลือดใหม่ The Rapper สองพันยี่สิบเอ็ด วันพุธเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีบ้านดีหรือบ้านไม่ดี ผีคุ้มหรือผีหลอก พิสูจน์ไปกับริวเจนที่จะใช้จิตสัมผัสบุกไปถึงบ้านเหล่าดาราในบ้านดีผีคุ้ม วันเสาร์เวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีพบกับโชว์สุดพิเศษจากศิลปิน T-Pop ที่จะมาสร้างความสุขให้กับคุณใน T-Pop Stage Show วันอาทิตย์เวลา สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีวาไรตี้ทอล์กสุดแซ่บที่เหล่าบรรดาลูกสะใภ้จะมาเมาเรื่องลับกันในรายการสะใภ้จงเจริญ อยู่บ้านด้วยกันสุขสนุกทุกวันที่ช่อง Workpoint
คู่เฟคคู่แฟนอังคารนี้ พบกับคู่รักนักแสดงเจ้าบทบาท
คุณรู้ไหมว่าเรื่องสุขภาพสำคัญมาก คนเรานี่ต้องดูแลสุขภาพเนี่ย
คุณฮะ ยาแก้ไอไม่ต้องให้นุ้ยให้หมอก่อนเลยฮะ
คู่รักนักดนตรีสุดแนว
คุณชอบส่วนไหนในร่างกายของคุณไก่มากที่สุดฮะคุณต่าย
และหนุ่มๆทั้งสามคนที่บอกว่าพวกเขาเป็นแฟนกัน
เจอพร้อมกันเลยสามคนป่ะคะ
ไม่ไม่ไม่ครับ
เจอใครเจอใครก่อน
ผมเป็นแฟนกันก่อนครับ
แล้วไปเจอคุณแบงค์ได้ไง
ผมนั่งเล่นใต้ต้นโพครับ
คู่ไหนเฟคคู่ไหนแฟน ห้ามพลาด
ช่อง Workpoint
แบบนี้คุณผู้ชม นานาจะเอาเสาวรสแช่แข็งมาทำเป็นเสาวรสกับมะม่วงปั่นกันค่ะ อากาศแบบนี้เพิ่มวิตามินซีง่ายๆด้วยผลไม้รสเปรี้ยวเสาวรสนะคะแช่แข็งของเรา เสาวรสกับมะม่วงเนี่ยเข้ากันได้ดีมากๆอันนี้นานาซื้อมะม่วงเนื้อมะม่วงสุกหั่นเต๋า ที่เขาแช่แข็งมาแล้วใส่ลงไปจากนั้นหลายคนจะนิยมใส่เป็นน้ำเชื่อม คุณผู้ชมลองเปลี่ยนเป็นน้ำเสาวรสเข้มข้นนะคะแบบนี้จะได้ทั้งความหวานแล้วก็ได้กลิ่นเสาวรสหอมๆที่สำคัญมีรสเปรี้ยวๆหวานๆด้วยทำให้น้ำเสาวรสมะม่วงปั่นแก้วนี้อร่อยๆจากนั้นเนี่ยนะคะเราจะใส่น้ำแข็งลงไป จากนั้นปั่นเลยค่ะ โอเค มาเรามาดูเนื้อสมูทตี้กัน เนื้อสมูทตี้ที่ดีเนี่ยนะคะเนื้อของเขาจะเนียนแบบนี้เนื้อเขาจะขึ้นมาเป็นแบบนี้เลยตักได้ไม่ละลายเป็นน้ำนะแบบนี้คุณจะได้สมูทตี้ที่น่ารับประทาน โอเคสมูทตี้ของนานาวันนี้คือเสาวรสกับมะม่วงปั่นเพื่อให้รสชาติมันสดชื่นยิ่งขึ้นนานาซื้อเจ้าอะโลเวล่านะคะปัจจุบันเนี่ยหาซื้อง่ายมากเขาขายเป็นกระป๋องใส่ลงไปก้นแก้วเวลาทานเข้าไปเราก็จะได้เคี้ยวเนื้ออะโลเวล่าหวานหวานอ่อนๆที่สำคัญมันเหมือนวุ้นนะมันสดชื่น จากนั้นเราจะตักเจ้าสมูทตี้ของเราใส่ลงไปในแก้วเลยค่ะ เนี่ยคุณดูเนื้อสิ น่าทานมากเลย เนื้อสมูทตี้เหนียวๆแบบนี้ เสิร์ฟลูกค้าก็ดูน่ารับประทาน ที่สำคัญเข้มข้นด้วยเสาวรสแล้วก็วิตามินซีสูงมากเลยค่ะ เนี่ยเนื้อแบบนี้ ส่วนตัวจะชอบตักให้เขาดูพูนๆหน่อย อยู่บ้านก็ทำสมูทตี้หน้าตาเหมือนไปทานตามร้านคาเฟ่ได้เหมือนกันนะ แบบนี้โอเคจากนั้นเนี่ยนะคะนานามีเสาวรสคุณผู้ชมล้างเปลือกเขาให้สะอาด วาง จากนั้น เนื้อมะม่วง หั่นเต๋าคุณจะใช้แบบแช่แข็งก็ได้ หรือคุณจะเอามะม่วงสุก มาหั่นก็ได้ สุดท้ายนะคะ มันต้องเพิ่มสีเขียวนิดนึงอ่ะแบบนี้โอเค เรียบร้อยแล้วค่ะเสาวรสกับมะม่วงปั่น เสาวรสกับมะม่วงปั่นของนานายังหน้าตาน่ารับประทานขนาดนี้ อาจารย์ยิ่งศักดิ์มีอีกหนึ่งเมนูจากเสาวรส เห็นเขาว่าเขาเอาเสาวรสมาทำเป็นน้ำยำสุดแซ่บ อย่าลืมติดตามชมในช่วงต่อไปนะคะ
บอกได้เลยเป็นยำที่พรีเมียมมาก นี่ถ้ามีไข่แดงนะ ไข่เค็มแดง เฉพาะไข่แดงนะ หรือจัดการนึ่งซะเอามาใส่สักหน่อยหนึ่ง แม่เจ้า ทำกับข้าวต้องใจเย็นนะคะ คุณผู้ชมเจ้าขา แต่เวลากินไม่ต้องใจเย็น ลุยฮะ So beautiful เชิญชิมค่ะ
วันนี้เรามีเมนูขนมจีนข้าวกล้องน้ำพริกชูการ์ฟรีจากผลิตภัณฑ์ตราสีสัน ยืนหนึ่งเรื่องความอร่อยมาฝากค่ะ เริ่มจากใส่ถั่วเขียวซีกและเปลือกลงในโถปั่น ตามด้วยกระเทียมคั่ว หอมแดงคั่ว ข่าคั่ว รากผักชี น้ำ ปั่นให้เข้ากันดี เทส่วนผสมที่ปั่นลงในภาชนะ ตามด้วยนมถั่วเหลือง เห็ดนางฟ้าลวกสับละเอียด นำขึ้นตั้งไฟแล้วคนให้เข้ากัน ปรุงรสด้วยน้ำมะขามเปียก เกลือป่นไทย คนให้เข้ากัน พอเดือดแล้วปิดไฟใส่น้ำมะกรูด ตามด้วยน้ำเชื่อมธรรมชาติ สูตรคีโตตราสีสัน ให้ความหวานได้อย่างลงตัว โดยปราศจากน้ำตาล ดีต่อสุขภาพ ใส่ลูกมะกรูดผ่าครึ่ง คนให้เข้ากัน ตักใส่ภาชนะเสิร์ฟ โรยหน้าด้วยกระเทียมเจียว หอมแดงเจียว ผักชีซอย หยอดหน้าด้วยน้ำมันน้ำพริกเผา รับประทานกับขนมจีนข้าวกล้อง แค่นี้ก็พร้อมเสิร์ฟแล้วล่ะค่ะ คุณผู้ชมสามารถติดตามความอร่อยเพิ่มเติมได้ที่แฟนเพจ Facebook สีสันโซน ชุมชนคนรักสุขภาพ และสามารถสั่งซื้อผลิตภัณฑ์ตราสีสันได้แล้ววันนี้ ผ่านช่องทางออนไลน์ และห้างสรรพสินค้าชั้นนำค่ะ
วันนี้มีขนมใหม่มาแนะนำคุณนะครับ นั่นก็คือครัวซองผสมกับมัฟฟิน เราเรียกว่าครูฟิน เมื่อมองที่ชั้นของขนมแล้วเป็นชั้นนุ่มๆ ชุ่มฉ่ำไปด้วยไขมันเนยอย่างดี ลักษณะเหมือนเนื้อของครัวซอง มีกลิ่นหอมและรสชาติอร่อยอร่อยคุณผู้ชมครับ ครูฟินจึงกำลังเป็นที่นิยมอย่างมากในทั่วยุโรปและอเมริกา ตอนนี้ที่เมืองไทยเราเป็นเจ้าแรกนะคุณผู้ชม ครูฟินให้คุณผู้ชมลองชิมถึง สาม รสชาติ นั่นก็คือ Premium Butter Cruffin Chocolate Malt Butter Cruffin Cinnamon Butter Cruffin อยากชิมครูฟินสูตรของอาจารย์ยิ่งศักดิ์รีบสั่งเลยนะครับ ครูฟินหนึ่งกล่อง สาม รสชาติ รสชาติละ สาม ชิ้น รวมทั้งกล่อง เก้า ชิ้นนะครับคุณผู้ชมครับ ราคารวมส่งถึงบ้านคุณผู้ชมทั่วกรุงเทพเพียงแค่กล่องละ หกร้อยห้าสิบ บาทครับ สั่งได้ที่ ไลน์ แอดยิ่งศักดิ์ฟู้ดและ Facebook Fanpage ยิ่งศักดิ์ฟู้ดครับ หรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ สอง หก แปด สอง เจ็ด หก สี่ สี่ นะครับ กินได้ก็กิน กินไม่ได้ก็เททิ้งไปสิ
T-Pop Application ประสบการณ์ใหม่ที่เชื่อมคุณและศิลปินคนโปรดให้ใกล้ชิดกันมากกว่าที่เคย สุดฟินในแฟนดอมแบบครบจบในที่เดียว และเซอร์ไพรส์พิเศษอีกมากมาย เฉพาะสาวก T-Pop App เท่านั้นนะ โหลดได้แล้ววันนี้ทั้ง iOS และ Android
เตรียมตัวให้พร้อมกับครั้งแรกของแบมแบม ในฐานะศิลปินเดี่ยวแบบเต็มตัวในแบมแบม The First Premium Live Ribbon จะเต็มความสุข ความสนุก ความสดใส ให้เราได้ใกล้กันมากขึ้น พร้อมกับโชว์ที่ตั้งใจเตรียมมาเพื่อแฟนคลับทุกคน ในรูปแบบออนไลน์ไลฟ์จำหน่ายบัตรพร้อมกันที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ทุกสาขา แล้วมาพบกันพี่มุกนะ
เปิดจอรอรับความสุข พร้อมความสนุกกับตอนใหม่ช่วงเวลา หกโมงเย็นและ หนึ่งทุ่มทุกวันตลอดเดือนกันยายน วันจันทร์ถึงศุกร์ หกโมงเย็น เวทีที่จะทำให้คุณหมดหนี้ด้วยความสามารถของตัวเองกับไม่หมดหนี้นักร้องนำโชค วันเสาร์ หกโมงเย็น รายการที่จะทำให้ทุกคนได้มีโอกาสทำตามความฝัน สู่การเป็นศิลปินคุณภาพในไมค์ทองคำเก้า วันอาทิตย์ หกโมงเย็น บทพิสูจน์ของเส้นทางนักร้องที่ต้องมาประชันกันบนเวทีแห่งนี้ในเพชรตัดเพชรซีซั่นสอง วันจันทร์ถึงศุกร์หนึ่งทุ่ม การแข่งขันเพื่อค้นหาตัวเลขปริศนาว่าตัวเลขใดที่จะทำให้คุณเป็นผู้ชนะในเลขเข้าวิน อยู่บ้านด้วยกันสุขสนุกทุกวันที่ช่อง Workpoint
I Can See Your Voice พุธนี้พบกับเหล่านักร้องปริศนาสุดจี๊ด
พี่กอจิครับ ไปเที่ยวยังต้องมีไกด์แต่ถ้าผมมีใจ ไปห้องพี่ได้ไหมครับ
ที่ทรงดีมีรูปปาก
แล้วเด็กมันก็เขินตัวมันเองด้วยนะ
ทานโทษนะคะน้องเขาไม่ได้เขินอะไรหรอกเพราะว่าน้องเขาไม่ชินกับการพูดแบบว่าอ้อล้อกับคุณลุงไง
เล่นตัวเองเจ็บน้อย
ห้าสุดๆพุธนี้สองทุ่มห้านาที
พี่หอยคะ
นั่นไง
กางเกงยีนร้านหนูมีความยาวแบบหลากหลาย ไม่ว่าจะขาสั้นแค่ไหนก็ใส่ได้แน่นอนค่ะ
เดี๋ยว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 เขาชมผมหรือด่าผมวะ
กันยายนนี้ช่อง Workpoint จัดเต็มรายการใหม่พร้อมส่งตรงความสนุกครบรสถึงบ้านคุณ วันจันทร์เวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีการกลับมาอย่างยิ่งใหญ่ของเวทีการประกวดเพื่อเฟ้นหาแรปเปอร์สายเลือดใหม่ The Rapper สองพันยี่สิบเอ็ด วันพุธเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีบ้านดีหรือบ้านไม่ดี ผีคุ้มหรือผีหลอก พิสูจน์ไปกับริวเจนที่จะใช้จิตสัมผัสบุกไปถึงบ้านเหล่าดาราในบ้านดีผีคุ้ม วันเสาร์เวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีพบกับโชว์สุดพิเศษจากศิลปิน T-Pop ที่จะมาสร้างความสุขให้กับ
มีของอร่อยแซ่บๆถูกใจสาวๆมาฝากคุณผู้ชมนะครับนั่นก็คือยำมังคุดเสาวรสคุณผู้ชมช่วงนี้มังคุดราคาถูกมากเลยนะวันนี้ก็นำเจ้ามังคุดเนี่ยคุณผู้ชมมาแกะซะ พอเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จัดการล้างด้วยน้ำเกลืออ่อนๆนิดนึงและรีบนำเข้าตู้เย็นเตรียมไว้คุณผู้ชมเราก็จะได้เนื้อมังคุดแช่ตู้เย็นสูตรนี้ต้องเรียนคุณผู้ชมว่าเย็นๆฉ่ำๆอร่อยนะครับ อันนี้เป็นของรับประทานเล่นๆแต่ถ้าคุณผู้ชมจะรับประทานกับข้าวทานได้นะคุณผู้ชมเพิ่มไข่แดงเค็มนึ่งสุกหรือเพิ่มไข่ต้มลงไปด้วยเพิ่มเนื้อสัตว์ลงไปนิดหน่อยคุณผู้ชมก็รับประทานกับข้าวสวยได้เลยตามสบายแต่วันนี้อยากให้คุณผู้ชมรับประทานแบบทานเล่นๆนะคุณผู้ชมนะ เตรียมชามสำหรับผสมน้ำปรุงพริกขี้หนูแห้งทอดเสร็จแล้วก็จัดการบุบหยาบๆใส่ให้แบบเผ็ดตามที่คุณผู้ชมต้องการเกลือป่นเสริมไอโอดีนใส่ลงไปหน่อยหนึ่งนะคุณผู้ชมสำหรับเสาวรสตอนนี้บางฤดูกาลเราอาจจะหาเสาวรสสดๆไม่ได้และเสาวรสก็จะมีเปรี้ยวบ้างหวานบ้างอมเปรี้ยวอมหวานบ้างชัวร์สบายใจคุณผู้ชมครับใช้ขวดนี้เลยคุณผู้ชมครับเสาวรส Fruit Based Preparation ตรา Nature Taste นะครับ คลุกเคล้าให้เกลือป่นแล้วก็พริก เข้ากันดีกับเสาวรส Fruit Based Preparation ตรา Nature Taste นะครับ ถ้าคุณผู้ชมอยากเปรี้ยวมากกว่านี้อีกคุณผู้ชมก็บีบน้ำมะนาวใส่ไปนิดนึงแต่สำหรับเราเราคิดว่าไม่ต้องแล้วคุณผู้ชม มังคุดที่เราบรรจงแกะไว้เราใส่ลงไปคลุกเคล้านะคุณผู้ชมนะ ดูสิ มันน่ารับประทานมากคุณผู้ชม ไม่มีอะไรก็แช่แช่ไว้สักแป๊บหนึ่งก็ได้นะคุณผู้ชมนะเนี่ยดูสิ คุณผู้ชม อย่าใจร้อนนะคะถ้าใจร้อนนี่หมดเลยค่ะไม่ต้องยำนะคะกลิ่นหอมของเครื่องเทศที่ใช้ก็จะเป็นตะไคร้ซอย นะคะ หอมแดงค่ะใส่หอมแดงลงไปด้วย ชอบพริกขี้หนูก็ใส่นะคุณผู้ชม ใบมะกรูดซอยใส่ลงไปหน่อยหนึ่งแล้วก็เหลือเอาไว้โรยหน้าหน่อยหนึ่งมะกรูดซอยนี้ให้กลิ่นหอมของยำที่แบบ โอเคมากคุณผู้ชม กระเทียมหั่นเป็นกลีบๆเราก็ใส่ลงไปนะคุณผู้ชมนะเดี๋ยวเหลือไว้หน่อยหนึ่งนะไว้แต่งหน้าให้สวยๆกระเทียมเสร็จแล้วก็มีหอมแดง เห็นไหมคุณผู้ชมน่าทานนะ กุ้งแห้งทอดซะ ใส่ลงไป บอกได้เลยเป็นยำที่พรีเมียมมาก เนี่ยคุณผู้ชม นี่ถ้ามีไข่แดงนะไข่เค็มแดงเฉพาะไข่แดงนะอบหรือจัดการนึ่งซะเอามาใส่สักหน่อยหนึ่ง แม่เจ้าเสร็จแล้วคุณผู้ชมเราก็ตักใส่จาน กุ้งแห้งที่มีเหลือคุณผู้ชม เราก็จะมาแต่งหน่อยหนึ่งเพราะกุ้งแห้งตัวโตๆเวลาทอดเนี่ย ดูมีราคานะคุณผู้ชมนะ แต่ยังไงก็ตามคุณผู้ชมถ้าหากมีเวลาก็ล้างน้ำสักทีหนึ่งก่อนนะคุณผู้ชมนะ เสร็จแล้วก็ผึ่งหมาดๆแล้วถึงค่อยนำมาทอดเพราะอะไรเพราะว่าจะได้ช่วยกันลดความเค็มจากกุ้งแห้งลงไปบ้างไม่งั้นเดี๋ยวคุณผู้ชมรับประทานเค็มมากความดันขึ้นนะคุณผู้ชม กระเทียมก็ใส่อีกนิดหน่อยนะคุณผู้ชมนะ หอมแดงเจียว ใบมะกรูดนิดๆ ผักชี วางเป็น top note วางไปเสร็จแล้วกลิ่นมันมาเลยคุณผู้ชม ทำกับข้าวต้องใจเย็นนะคะคุณผู้ชมเจ้าขา แต่เวลากินไม่ต้องใจเย็นลุย เห็นไหมคะเสร็จเรียบร้อยค่ะครบไหมคะอ๋อเดี๋ยวยังมี พริกขี้หนูแห้งทอดค่ะคุณผู้ชมคะวางประดับสักหน่อยหนึ่ง so beautiful เชิญชิมค่ะ ช่วงนี้คุณผู้ชมถ้าเรารับประทานอะไรแบบเย็นๆแบบนี้คุณผู้ชมก็ต้องมั่นใจในความสะอาดนะคุณผู้ชมล้างให้เรียบร้อยใส่ถุงมือเวลายำแล้วเวลารับประทานก็ไม่ใช่จานเดียวใช้ช้อนกันทุกคนแล้วก็มาจ้วงกันตรงนี้แบ่งเป็นชุดๆดีที่สุดคุณผู้ชมครับนี่คือการรักษาความสะอาดและการทำตัวให้ถูกสุขอนามัยในช่วงของการดูแลตัวเองและสุขภาพของส่วนรวมนะครับและคุณผู้ชมก็ต้องอย่าลืมนะครับตำรับดีๆแบบนี้นำมาฝากคุณผู้ชมเป็นประจำนะครับยิ่งจานนี้วิตามินซีสูงปริ๊ดอย่างนี้แล้วก็รีบรับประทานเลยคุณผู้ชมทุกวันจันทร์นะคุณผู้ชมอย่าลืมนะเจอกันนะครับกับรายการกินได้ก็กินบ่ายสามโมงครึ่งทาง Workpoint ช่อง ยี่สิบสาม นะครับก่อนจากกันก็ต้องบอกคุณผู้ชมแหละทุกครั้งแหละอย่าลืมแอลกอฮอล์ล้างมือด้วยสบู่เหลวบ่อยๆที่สำคัญออกไปนอกบ้านเดี๋ยวนี้ต้องบอกว่าใส่สองชั้นเลยนะคุณผู้ชมครับเพื่อความปลอดภัยดูแลรักษาสุขภาพกันทุกคนนะครับสวัสดีครับ
ห่อหมกมะพร้าวอ่อนในไมโครเวฟวันนี้ทำง่ายมากๆเดี๋ยวมาลงมือทำพร้อมๆกันนะ เดี๋ยวเราจะแต่งห่อหมกของเราด้วยซีฟู้ดลวกสุกนะคะทาดา ห่อหมกมะพร้าวอ่อนไมโครเวฟเรียบร้อยแล้วคุณผู้ชม
คุณผู้ชมครับเมนูของอาจารย์ยิ่งศักดิ์นะครับแซ่บต้มโคล้งไก่ทอด ต้มโคล้งเนี่ยจะต้องเผ็ดแบบรุ่มร้อนซับซ่านะคุณผู้ชม